เอ้า จารย์เข็ม มื้อนั้นที่มึงเป่าคาถาเอิ้นฝนนั่นน่ะ มึงเอิ้นฝนหรือมึงเอิ้นแดด <laughs> มึงแดดออกฮ้อนเลยบัดทีนี้ บ่คือมึงก็เซาซะเด้อ โอ้ ชาวบ้านเขาสิเดือดร้อนเบิด ย้อนมึงผู้เดียวนี่ล่ะ ยังล่ะ
สุดท้ายเฮาก็เป็นคนผิด เพื่อให้เขาได้ก้าวต่อไป โดยที่เขาบ่รู้สึกผิดหยังที่ทิ้งเฮา
แม่นหยังล่ะ
แล้วมันเกิดอิหยังกับความฮักเขา น้องจึงได้คบเขาถิ่มอ้ายน้ำตาพัง ใสว่าฮักสิบ่เพมัง ฮักบ่จางปานสร้างฮ้างแท้นอ มาขุดใจอ้ายไว้แล้วก็ไปกับเขา หลงลืมน้ำบ่อเก่า เจ้าเลือดเย็นถึงใจคัก แรกๆ ก็ตั้งใจ